ครับขณะนี้เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดีญาติธรรมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยามเช้าๆนะครับ เจ็ดโมงสามสิบนาที <laughs> นี่นะครับคู่ต่อสู้ของแต่ละวัน ดวงอาทิตย์ ส่องแสง ร้อนตั้งแต่เช้านะครับ
วางเลยครับพวงมาลัยบูชาที่บ้านครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยครับ มาลัยบูชาที่บ้านเลยนะครับ วางเลยครับมาลัยบูชาที่บ้านครับ
ดงไร่ ยี่สิบหกอุดรธานีสามสิบเก้านะครับ
ยกขึ้นเลยครับ ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวเลยครับยืดตัวเลยครับ วางเลยครับวางลงมาลัยบูชาที่บ้านครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับที่ถ่ายทอดให้ ญาติธรรมได้รับชม เส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธ นะครับ
มาลัยบูชาที่บ้านเลยนะครับ
ขณะนี้ระยะทางก็เหลืออยู่สองร้อยกว่ากิโลนะครับ ครับนี่ก็ ญาติธรรมนะครับที่ท่านร่วม เดินส่งหลวงตานะครับ วันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะมี
ตั้มสู้สู้
ทำสู้ๆอ่ะนี่ วันวันนี้หลวงตาเดินไว
แม่หลงทางแม่เมียสิตายแล้ว
หลงทางบ่
ตาออกทางนี้ไปถ่ายอยู่ทางคุณ
บ่
ว้าย
แล่นบ่วันนี้
เล่นตัวนี่
<laughs>
ว้าย โอ้ย
หลวงตาโอ้ยตามรถตามรถโอ้ย
ทันไหมนี่
โอ้ย ก็ว่าบอกเขาว่ามีรถ
ทันแต่ว่า
โอ้ยคุณแม่ก็ได้เนาะ ถอยหลังตามรถ โอ้ย ครับวันนี้หลวงตาท่านเดินไวมากพี่น้องญาติธรรม หลายท่านก็เดินไม่ทันก็มีครับบางท่านก็วิ่งมานะครับ ตามหลังนะครับเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังครับ นี่ก็คุณหมอคอยแจกขนมนมเนยคนป่วยคนท้องคนแก่ คนชราผู้พิการด้านหลังนะครับ นะครับส่วนหนึ่งท่านก็จะไปเดินอยู่กับหลวงตาส่วนหนึ่งท่านก็จะ เอ่อคอยแจกขนมนมเนย นะครับ เวลา มีคนแก่คนท้องคนชรานะครับ วันนี้หลวงตาธุดงค์ไวมากนะครับ นี่คนท้องนะครับ รับไว้เด้อเด้อพี่เด้อ บอกนะครับ ท้องนะครับ
ก็จะมองกว่ารถอยู่กุญแจอยู่กดหนังสือด้วย
สาธุ สาธุนะคะ เอ๊ะทำไมไม่
ด้วย
หลวงตาบอกว่าให้ดูขนมให้เด็กด้วยนะครับเมื่อกี้เด็กๆมารอ
มาลัยบูชาที่บ้านนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับตั้งตัวตรงไว้
สาธุสาธุ
วางตรงวางลงครับ วางเลยครับวางนะ
สาธุสาธุครับผม
ยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้นต้องก้มนะครับยืดตัวเลยครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์ นะครับ
รถมาแล้วก็ หาคนขับไม่เจอ
ท่านใกล้จะได้เวลาฉันยานะครับ
โนนตรงนี้ ประมาณต้นไม้น่ะ มันจะมี เพิ่มอยู่
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม
นั่งตรงนั้นก็ได้ครับ
และกดกระดิ่งไว้นะครับ
ร่มพอดี
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง
ครับผม
YouTube
เลยเลย
ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ร่ม รถอะไรก็จอดได้พอดี